เนี่ยฉันอุตส่าห์ให้งานท่านนะอุตส่าห์เคยช่วยนะเคยให้ซอดาเกาะกับท่านนะตอนนี้ท่านต้องช่วยฉันนะอันนี้แหละจากที่เคยทำความดีมาแต่ก่อนจะไม่เหลืออะไรเลยบาปใหญ่ข้อที่40เรื่องของการลำเลิกบุญคุณพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงได้กล่าวไว้ว่าโอ้บรรดาผู้ซึ่งศรัทธาทั้งหลายอย่าได้ทำให้ซอดาเกาะของท่านเป็นโมฆะด้วยกับการลำเลิกบุญคุณและทำให้เกิดอันตรายกับผู้อื่นในขณะเดียวกันท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวในหะดีษซอฮีฮ์ว่า3คนที่อัลลอฮ์จะไม่พูดกับเขาในวันกิยามะห์และไม่มองเขาเลยและไม่ทำให้เขาบริสุทธิ์เลยเขาจะได้รับการลงโทษอย่างเจ็บแสบ1คนที่ใส่ผ้าเลยตาตุ่มใส่เสื้อผ้าเลยตาตุ่ม2ก็คือคนที่ลำเลิกบุญคุณของเขาคนที่3อันมุฟฟิกุคนที่จ่ายทรัพย์สินของเขาสินค้าของเขาด้วยกับการใช้การสาบานเท็จ3อย่างนี้นะครับไม่อนุญาตคนที่ลำเลิกบุญคุณบอกว่าโอ้โหอุตส่าห์ทำให้เนี่ยฉันอุตส่าห์ให้งานท่านนะตอนนี้ฉันตกงานทำให้ฉันมีงานหน่อยอุตส่าห์เคยช่วยนะเคยให้ซอดาเกาะกับท่านนะเคยทำให้ท่านจากจนเนี่ยมารวยนะตอนนี้ท่านต้องช่วยฉันนะอันนี้แหละจากที่เคยทำความดีมาแต่ก่อนจะไม่เหลืออะไรเลยมีรายงานนะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าท่านทั้งหลายจงระมัดระวังเรื่องการลำเลิกบุญคุณที่เป็นคุณงามความดีมันจะทำลายการขอบคุณไปและมันจะทำให้การตอบแทนเนี่ยมันดับศูนย์หมายความว่าท่านไม่ได้อะไรเลยท่านทำความดีและเป็นไงครับไม่ได้อะไรเลยเพราะการลำเลิกบุญคุณของท่านดังกล่าวนี้อิสลามห้ามนะครับ